อยากจะไหม ว่าเราเป็นใคร
ถูกต้อง
ได้ เรา ปิยราชโอรสเทพนรินทร์แห่งองค์เสด็จพ่อเทพนารายณ์และองค์เสด็จแม่สุมาลี
ยินดีที่ได้รู้จักเทพนรินทร์
ในเมื่อท่านรู้จักเราแล้วจะไม่แนะนำตัวให้เรารู้จักอย่างเป็นทางการหน่อยหรือ
เราเองพระนางโชเล่แห่งเชียงรุ้งนคร
การที่เรามาจากวังหน้าใช่ว่าต้องการยุ่งเกี่ยวกับพระนางโชเล่หรือไม่ แต่ที่มา อยากจะมาถามให้หายข้องใจ มาดแม้พระนางโชเล่ตอบให้ข้าพเจ้าหายข้องใจแล้วเราก็สัญญา จะกลับวังหน้าโดยไม่ย้อนรอยถอยหลังสู่วังหลวงเด็ดขาด
ถามมา
เชียงลุงนครที่พระนางโชเล่ถือครองอยู่สิ้นไร้แล้วหรือผู้ชายพายเรือที่ทำถึงอกถึงใจพระนางโชเล่ พระนางถือได้วิ่งเล่แห่กระเชิงสู่เมืองนี้
ไอ้เทพนรินทร์กูจะบอกให้เอาบุญคนที่ไปเชื้อเชิญกูมาไม่ใช่ใครคือพ่อของเจ้าและสวมมงกุฎราณีกับเราโชเล่
พระนางโชเล่เข้าพระทัยผิดแล้วกระมัง มงกุฎที่สวมบนพระเศียร หาใช่มงกุฎมหาราณีไม่ แต่มันคือมงกุฎของอีชาติเฉลย
ไอ้เทพนรินทร์ ปากดีนะมึง เดี๋ยวกูจะด่าสีหน้ามึงแดงแล้วเอามีดแทงแล้วก็แทก มาเปิดตำราให้ด่ากันให้แหลกมึงจะได้หายแอกหูอื้อฮันนี่หรือพระเอกพี่ชายรูปร่างเหมือนควายใครขอมาฟังนาดแต่อย่ามึงอย่ามาตอบโต้ อย่ามายัดโซใครซื้อทำผิดระบบเดี๋ยวกูตบหน้าบิดรูปร่างมึงไม่ผิดกระปืง ไป
นี่มันด่าจนยังอับ มันไม่นับเป็นญาติ มันด่าผมยับมันไม่นับ เป็นญาติยืนฟัง นางนาตยา
หัวที่ไหนอ่ะ
หมายจะประเคนแล้วจะเข็นจะฆ่า แม่นาตยายืดยื้อนาผมเป็นควายเห็นกันไหม เราครับชัยนรงค์ ยอมรับเอาละ
เอาควายเหรอเนี่ย
ในเมื่อเป็นควายก็ต้องฉะไม่สู้ก็จะเสียชื่อ ในเมื่อเป็นควายต้องขวิดแผลเดิม
ให้เลือดไหลเยิ้มกระดือ
โอ้ ไม่ยืนใจเต้นหนูเสียเซ สแมตแต่
เดี๋ยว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 
แน่
ไม่อะ
ถ้ามันไม่มีอะไรร้องก็อย่าร้องเลย
ไม่มีอะไรตรงไหนอะ
ไอ้เส้นอะไรเนี่ยมันไม่มีความหมาย
หนูอยู่จังหวัดสุโขทัยเส้นสแมตแตเขาแปลว่าเส้นสะดุ้ง
แปลว่าอะไรนะ
เส้นสะดุ้ง
ไอ้เส้นสะแบกไตแปลว่าเส้นสะดุ้ง
ถูกต้อง
ถ้าทำอะไรตกใจ
ลองจี้สิ
ไหน
ว้ายสแมตแต ว้ายสแมตแต
ว้ายสแมตตุดว้ายสแมตตุดว้ายสแมตตุด
ถีบเลย
อันนี้หมายความว่าเส้นสแมตไตแปลว่าเส้นสะดุ้งเส้นตกใจ
ถูกต้องถูกต้อง
บ้านผมพิจิตรไม่มีไอ้เส้นแบบเนี้ย
ไม่เคยได้ยินเหมือนกันเนี่ย
ไม่
และไอ้ที่แปลกเนี่ย
ทำไมอ่ะ
หัวหน้าใช่ไหมนาตยา
ถูกต้อง
อายุอานามแค่นี้ไม่น่าเลยแม่คุณน่าเวทนาแท้ๆ
เป็นไง
ทำไมอ่ะ
เอ้าตัวแค่นี้อายุแค่นี้ แม่คุณ ตัดกระพือเชียว
ไอ้ ลูกคอเขา
อะ
ลูกคอ
ลูกก็ได้ยินอยู่เนี่ย
ไม่ยืนใจเต้นหนูเสียเส้นสแมตแต่ ดาราจอมเร็ดขอลุน ไอ้ปากกะไก่เฮ้ยมึงมันไร้สกุล มาด่าสิ้นสูญใครซื้อ เดี๋ยวตบด้วยจอละช่องเจ็ดตาเดี๋ยวแม่ตบด้วยจอช่องเจ็ดให้มึงคอเคล็ดและนั่งแค้น
อีสีมอมอจอเหม็นบอกอีสีมอมอ จอเหม็นเดี๋ยวกูเตะกระเด็นหากดื้อ
เฮ้ยกูน่าดูอาสู้ได้เฮ้ยเฮ้ยกูน่าดูสู้ได้ฮันนี่แหละเฮาใหญ่เฮาดี
ก็เดี๋ยวมึงจะหนาวอีเห่าหนี
เฮาดี
ห้าวหนีห้าวหนีห้าวหนี
เฮา
มึงก็อย่าผวนสิ ก็เดี๋ยวมึงจะหนาวอีเห่าหนีหาจงมาหยุดเสียตีอีกระสือ
อีดำยิงสู้กูยิงซาอีดำยิงสู้กูอายิงซาอันแน่จริงหรือไอ้หน้าหินถีบ
มึงอย่ามาเล่นลิ้น อีหินลี่
มีธุระไปแล้ว
โอ้ปากดี
อย่ามาเล่นลิ้นอีหินลีบหินปิ้นหินปีบดำปือ
เดี๋ยวตอบด้วยเห็ดเม็ดหอเดี๋ยวแม่ตอบด้วยเห็ดเม็ดหอให้มึงบ้าก็ปากเบี้ยว
ก็หยุดนะอีเห็ดเม็ดเหี่ยวเหลือเพียงเม็ดเดียวยังดื้อ
ประเดี๋ยวตบหน้ากันด้วยหนังนาใน มาแล้ว
มาด่า
มาแล้ว ขอบคุณมากนะคะพี่สาว
นี่ถามจริงครับแม่คุณ
ทำไม
ผมอยากจะรู้เนี่ย
อยากรู้อะไร
ลิเกสุโขทัยเนี่ยสรรหาอะไรมาร้องด่าเนี่ย
มันเป็นยังไง
ประเดี๋ยวตบหน้าด้วยหนังนาใน
เออ
อยากจะรู้มันอยู่ลืมไหนเลยหนังนาในเนี่ยมันมีใครเขาด่าแล้ว
เออไม่มีอะ
อ่ะไม่มีเหรอ
ไม่มี
ไม่มีใครเขาด่าไม่เชื่อถามคนว่าสะอาดก็ได้เนี่ย
เออ
พี่ผมคุยกับพี่เนี่ย พี่ด่าไหมหน้าหนังหน้าในพี่ด่าไหม ด่าพี่ด่ายังไงไอ้หน้าหนังยังไง อะไรเอางูเข้าไปใหญ่เลย
สุภาพขึ้นมาเลยครับ แหมไอ้เธอหัวข้ามเขาสุภาพแกละหยาบคายใช่ พอเขาจะหยาบได้แกละสุภาพขึ้นมาเลย ไอ้หาเลิกลิเกกูจับอย่างคนนี้ข่มขืนซะที
เออเขามีผัวนะเออเอาเออเอา
มีผัวด้วย โอ้โหไม่น่ามีใครเอาแก
แล้วเวลาพี่ทะเลาะกับผัวพี่ด่าผัวพี่ยังไงพี่ด่าไอ้หน้าหนังหน้าในไหม พี่ด่าไอ้หน้าหนังยังไง
สุภาพเขาเป็นสุภาพ
แล้วทำไมแกที่มีเมียแกทะเลาะกับเมีย
โอ้ยเมียผมได้บอกเลยไม่เคยด่าผมสักคำ
ไอ้หน้าหนังใน
ไม่เคย
มันด่ายังไง
ด่าแต่คนพ่อคนแม่คุณนุ่น
จริงเหรอ
จริง และไอ้หน้าหนังนาในอย่างนั้นแต่ยังไม่มีนะ
ทำไม
เขาไม่ด่าแล้วหน้าหนังนาในอ่ะ
มันด่ายังไง
ไอ้หน้าหนังผี
ประเดี๋ยวตบหน้า กันด้วยหนังหน้าในให้มึงร้องไห้ฮือฮือ
อย่าไปยอม
ขอเสียงปรบมือหน่อย
ครับพ่อจ๋าแม่จ๋า เขาเป็นผู้หญิงร้องด่าผม
ฮะ ยังลิเกยังไม่เลิก คนแถวนี้เขาคุยกันอย่างนี้เนี่ย
ผู้หญิงด่าผู้ชายมันก็ดูปกติแต่ถ้าผู้ชายไปด่าผู้หญิงก็จะหาเป็นผู้ชายปากจัดแต่หัวหน้าด่าผมถากหางผมขนาดเนี้ยไอ้คันว่าเราไม่สู้มันก็จะเสียคน
ก็นั่นน่ะสิ
ถ้าใครอยากให้ผมร้องด่าหัวหน้านาตยาเชียนพันธ์ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ ขอบคุณครับ
แม่เมื่อกี้แกยังเชียร์นาตยาอยู่เลย
มาแล้ว
พระเอก
ขอบคุณพี่ยาวครับ ฟังนาตยาขอบคุณพี่ยาวครับ โธ ไม่น่า ยนยินใจมาดูหมิ่น มันมา
ไม่รู้ไม่สนใจ
ฟังหน้าแต่ยาโถไม่น่า ยนยินเลยยามาดูหมิ่นมันหมาย มันจะตบหน้าผมด้วยหนัง นาในเลยงัดขันไทย ออกมาถือ
โอ้โหลามกเนี่ย คันไถอะไรยกอย่าง นี้เรา
ลามกอะไรเนี่ยเขาร้องต่อกรเนี่ย
เออ
นาตยาร้องถึงนาเขาไถนาก็ต้องมีคันไถ
ใช่ เด็กสมัยนี้มันไม่รู้หรอก
อ้าว
สมัยนี้มีแต่รถแทรกเตอร์
ใช่
สมัยก่อนเขาใช้วัวใช้ควายเทียมคันไถ
เออ
เวลาจะยกไถอ่ะมันก็ต้องยกคันไถใช่ไหมล่ะแต่มันขึ้นอยู่กับว่าใครชอบไถใหญ่ใครชอบไถเล็กไอ้ผมมันคนถนัดคันไถใหญ่ๆเวลาเรายกเราก็ยกตามลักษณะคันไถเรา
เออ อ้าว อ๋อ อ้าว มันจะเต็มมือนะ
มันจะตบหน้าผมด้วยหนังหน้าในเลยยกคันไถ ออกมาถือ ไอ้หน้าแปลงนี้หาช่างดีไม่น้อยยาขึ้นนายกย่อยเยิงยุ่ง เลยงัดคันไถ
โอ้โห
ไม้กระทุง หัวไถเริ่มตรงแข็งตื้อ คนกระหายควายกระหือจะไถ ให้ลื่นดินแหลกไถสูงไถต่ำจนน้ำนาแตกไม่มัว ยืนแอกหูอื้อ โทเหงื่อก็แตกท่วมตัว
เหนื่อยอะสิ
ติดตึกเพราะว่าหัว ไถติด
เออ
ไอ้ไถลามกยิ่งยกยิ่งมิดยิ่งดำยิ่งติดยิ่งตื้อ เอามือไปคลำหัวไถจนน้ำเพื่อ
น้ำโคลนและเป็นมือติดมือ
ดีมากไอ้หลอด
ลองดีว่าดวง ว่าใครจะรวง ดวงเป็นกิโล ลองดีว่าดวงว่าใครจะรวงดวงเป็นกิโลออกไปบุญคนโม
เดี๋ยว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 
ออกไปบุญคนโม
เดี๋ยว
มึงทำจององ
ร้องบ้าร้องบออะไรกัน
เออ
อ้าวลองบ้าเรามันเป็นรำตัด
โอ้โห
ก็รู้ร้องลิเกอยู่ดีๆอ่ะ
สมองนี่ปรับไม่ทันเลยเนี่ยร้องลิเกอยู่ดีๆอ่ะ
ใครอยากฟังรำตัดขอเสียงปรบมือหน่อย ขอบคุณค่ะ
มันลิเกบ้าเนี่ย
อ้าว
แม่
เรื่องนี้เล่นร้อยคำพันคำไม่เห็นเรามาตัด
โอ้โห ทำไมล่ะ
แล้วจะร้องพี่ไม่ว่าก็นัดพี่ก่อนสิหาพี่มา
ทำไมต้องนัดอ่ะ
ร้อง กันหน้าเวทีเปรียบเสมือนฆ่ากันหน้าเวทีหากว่าพี่ร้องโต้ตอบไม่ได้พี่อายเขาไหม
หน้าเวที อ้าวหน้าเวทีลองร้องภูมิก็หน้าเวทีหน้าเวทีไม่มีพี่ไม่มีน้องไม่มีพ่อไม่มีแม่อยู่ตัวคนเดียวเป็นหัวหน้าจะร้องอะไรก็ได้
อ้าว
ไอ้พวกเวทีเวลามันตั้งเวทีมันจุดธูปบอกกล่าวเสื้อวัดตรงวัดมั้งไหมเนี่ย
นั่นก็เทียนเข้ามั้ง
หัวหน้าฆ่าไปแล้ว
หลวงปู่แสงบอกมา
ทำไม
ใครด่ามึงนะอีนาตยามึงด่ามันตอบเลยอาจารย์
อาจารย์ หลับไปหรือยังก็ไม่รู้นะพระอาจารย์นะ
ยังไม่รับลองฟังอยู่
นอนฟังอยู่นะ นี่หมายความว่าจะร้อง
ถูกต้อง
ถ้าพี่ร้องด่าไปหนักบ้างเบาบ้างจะมาโกรธมาเคืองไม่ได้นะ
ไม่โกรธไม่เคืองร้องได้เปล่า
ได้
ร้องได้ไหม
ถ้าร้องไม่ได้
ร้องไม่ได้เลิกเล่นลิเกถอดชุดลิเกเก็บพับกลับบ้านเลย
ถ้าพี่ร้องได้อย่ามาเคืองนะว่าพี่ร้องหนัก
ไม่เคืองไม่เคือง
มีอะไรว่ามา
เดี๋ยวใจเย็นๆมาถึงแล้ว
ใครอ่ะ
แม่เพลง
ฮะ
แม่ครู
นี่ตัวลิเกยังออกไม่หมดอีกเหรอ
ยังออกไม่หมดมาถึงแล้วนะคะวันนี้มีดารารับเชิญ
โอ้มีดารารับเชิญด้วย
มาจากสุพรรณ
มาจากสุพรรณ
สุพรรณ
อ๋อนี่หมายความว่าจะฆ่ากัน
อ๋อ
ใช่
แสดงว่ารู้ว่ามีแม่เพลงมาเนี่ย
จะฆ่ากันหน้าเวทีถึงแม่เพลง
โอ้โหไม่ธรรมดาเลยมึงเนี่ย
ได้ไม่ว่ากัน
แม่ประยูดดูดกระจับ
เดี๋ยวอะไรนะ
อะไรนะมึงก็ชื่ออะไรนะ
ชื่อแม่เพลงชื่อแม่ประยูดดูดกระจับ
เอ๊ะเคยได้ยินแต่แม่ประยูนศรีประจัน
เออ
ไอ้นี่แม่ประยูนดูดกระจับ
มันอยู่ที่ไหนเนี่ยกูไม่เคยได้ยิน
แม่ประยูดดูดกระจับ
จ้าลูก
แม่มาแล้วขอเสียงปรบมือหน่อย
จ้าจ้าจ้า
โอ้โหมีแม่เพลงมาด้วย
มาแล้วมาแล้วโอ้ย
แม่
หาลูก
เหมือนแย่นะแม่
กลางคืนแล้ววัน
แม่หนูจะลองลองตัดด่ามัน
ลองตัด
ขอพรหน่อยขอพรขอพร
เขาคุยกับแม่ซื้อหรือไงนะ
เอาละลูกฮะ
หนูจะลองด่ามันเอาเพลงแม่ที่หนูฮัดมา
เอาได้เอง
แม่ประสานเสียงก็หนูหน่อย
ได้ เดี๋ยวขอคุยกับแม่เพลงสักนิดนึง
แม่เพลงสวัสดีครับลูก
ผมเพิ่งฝึกร้องหากร้องเบาร้องหนักยังไงแม่อย่าถือสานะ
ไม่ถือไม่
สงสัยนิดเดียว
สงสัยแล้ว
อยู่สุพรรณเนี้ย
อยู่สุพรรณ
อยู่คณะอะไรเนี่ยอยู่คณะเพลงลำตัดเพลงคณะอะไร
หวังเต็ก
หวังเต๊ะมันมีแต่แม่ประยูนศรีประจัน
อันนี้
ชื่ออะไรนะ
แม่ประยูนดูดกระจับ
ไอ้คณะไหนวะนะ
เอาละ
ลองดีวัดดวงว่าใครจะร่วงดวงเป็นกิโล ลองดีวัดดวงว่าใครจะล่วงดวงเป็นกิโล แม่ขึ้นสูงไปเสียงหนูแหบเสียงหนูไม่ค่อยดี
เสียงไม่ถึงแม่
เอาต่ำๆเอาต่ำๆเสียงต่ำนะต่ำ ลองดีวัดดวงว่าใครจะร่วงดวงเป็นกิโล ลองดีวัดดวงว่าใครจะร่วง
ดวงเป็นกิโล ลองดีวัดดวง
นะลูก
เอางี้ แม่นั่งตบมือดีกว่าตบมือเชียร์ลูกไม่ต้องประสานเสียงตบมือ
ให้ตบมือ
จ้ะ
หมายังไงตบมือ
ตบมือนะ ลองดีวัดดวงว่าใครจะร่วงดวงเป็นกิโล ลองดีวัดดวงว่าใครจะล่วงดวง
แม่ฟังจังหวะที่ แม่ฟังจังหวะดีๆเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ลองดีวัดดวงว่าใครจะลวงดวงเป็นกิโล
แม่
เอางี้ไอ้คนฉิงมันตีฉิงไม่เข้า เอาตะโพนอย่างเดียวอ่ะ
ตะโพนเยอะพอ
ลองดี ลองดีวัดดวงว่าใครจะรวงดวงเป็นกิโล ลองดีวัดดวงว่าใครจะรวงดวงเป็นกิโลออกไปบนคนพองออกไปบนคนพองคืนทำจองห้อง
ไปพ้นเลยคนพอง
จะร้องไห้ห้อง เรานี่เหลือเธอตำราที่คนเอาว่ากันถนัด ดาเสด็จ เจ็ดจังหวัดปวงชนรู้ชัดละชาวโช รูปร่างเหมือนเด็กที่อยู่บนดอย ผู้แม่งคงน้อยยิ่งนัก
ดอย
หากลมพึ่งไม่ถึงพกผู้แม่งจะหักถูกคอก็ว่ารำตัดตัวแตงเออ
เออเอ
เอ
ย
รับรองมีเกตจะจับห่วงไว้แม่
อะไรลูก
คุณมือมากเลย
คุณเหรอ
จะจับห่วง
เล่นหัวกูซะแล้ว
เอ๊ะ โอ้ ลูก เหมือนเลยอะ
เหมือนอะไรแม่
มึง
ไอ้ นี่ผม
จะจับผัวมึงมาขาดดัดมึงไงเขต ลูกปากบูดเม็ดตั้งมาเปบ
ไปพอลองดีว่าดวง
ลองดีว่าดวงว่าใครจะรวงดวงเป็นกิโล
ว่าใครจะลวงดวงเป็นกิโล
ลองดีว่าดวงว่าใครจะรวงดวงเป็นกิโล
ออกไปพ้นเลยคนพองออกไปพ้นเลยคนพองขืนทำจองห้อง
ออกไป คนพองออกไป คน
จะร้องไห้โฮ ถ้าคืนร้องน้องจะช้ำไม่ชุ่มไม่ช้ำเห็นชัด น้องไม่สลดพี่ก็ไม่สลัดถ้าน้องกินอาจคุยโอ ช่างเก่งช่างกล้าไม่ตากลมถ้าน้องกลมพี่แทงกัก
เฮ้ย
แทงยำยำห้ามใครมายักถ้าน้องคิดอยากพุงโย พี่ก็ลำตัดตัวเตย เอ ยรับรองไม่เคยตื่นเต้น ขอบอกนาตญาอีเขียวตัวเต็ง เอย
ชัยนรงค์เขาเป็นตอร์ปิโดเป๊ป
ไปพอลองดีว่าดวงว่าใครจะลวงดวงเป็นกิโล
ฮะ
ลองดีว่าดวงว่าใครจะลวงดวงเป็นกิโล
ออกไปบนเลยคนพองออกไปบนเลยคนพอง
ออกไปพ้นเลยคนพองคืนทำจองห้อง จะร้องไห้โฮ
ไอหุ่นแห้งแรงเหี่ยว กระดอกยุบเดียวกระเด้ง
มาเจอกุ้งตัวเต็งอะถึงหมดแรงเด้งหัวมันยังโด
อย่าเลยวายมาว่าจะเสียงประวัติดังว่า
แม่ครับพ่อครับช็อตนี้ตอนนี้มันต้องมีพระเอกนางเอก music เวลาผมร้องนะให้พระเอก music นางเอก music รำตามคำเนื้อร้อง
ใครอ่ะ
เอาแกสองคนไงช่วยเป็นพระเอก music นางเอก music ให้ดูหน่อย
นี่พระเอกอ่ะ
แม่แม่พ่อพ่อที่นี่เขาจะได้เห็นว่าเราร้องอะไรยังไง
นุ่นนางเอก นั่นนางเอก
นู่นนางเอก
เหมือนนางเอกละครลิงไงนั่นน่ะ
ว่ามา
อย่าเลยวายมาวัดจะเสียงประวัติดังว่า
มาสิมา แม่มา มาลองให้มาขึ้นโม
เอ้ยมึงร้องอะไรกันนะ
อ้าวก็ร้องตามแก้เขาเนี่ย
อ๋ออีนี่ก็โกงล้อเลย
เอาก็ตามทำนองเพลงงั้น
ก็ต้องทำตามคำเนื้อร้อง
ต้องอย่างนี้เหรอ
อย่าเลยมาวัดจะเสียงประวัติดังว่า
มาสิมา แม่มา มาลองให้มา ขึ้นโม
โอ้โห แล้วหมาแก่ด้วยเนี่ย
มึงไม่โม้แต่เดียว
อ่ะต้องโม่แล้วไง
โอ้โหมึงทำเป็นไหมเนี่ย
ไม่เคยเล่นนะ
มามึงว่าเป็นนาตยา
กูนาตยา
ถือเป็นชัยนรงค์เอง
อ่ะ
อย่าเลยวายมาวัดจะเสียงประวัติดังว่า
มาสิมา แม่มา มาลองให้มา ขึ้นโม
โอ้ โอ้ยผัวขา
เดี๋ยว โอ้โห แหมมีงัดด้วย
แม้ซอยยิกเลยนะมึง
เปลี่ยนทันขวัญเลยนะมึงอ่ะ
เพียงเรากระดกยกค่อยๆผู้เมงจะลอยติดคือ
ตอนหัวน้องดำพี่จะตำตาไอสะดือให้น้องร้องอือโมโห
ไอ้พวกกระจอกบอกกระใจเข้ามาใกล้ดีกว่า
แม่แก้มแดงๆผิวแตงกวามารักกันดีกว่าคนโต
เนื้อกูห่อมันกาเกียงมึงไม่มีสกุล
ก็เปิดจุกเม่นเฉายิ่งกว่าเราเชียงชุนเปิดจุกแล้วชุนเม่นโช
ว่าของเขมรเล่นกันมัวเออ
เอ
เฮย นิ้วจับพวงไม่ยัดที่มือเบือ
เจอหัวสะบักของมึงจะบุบ
มึงจะเดินละ ก็ไปหูบล่องโหไปพอ
ไปพอลองดีว่าดวงว่าใครจะลวงดวงเป็นกิโล ลองดีว่าดวงว่าใครจะลวงดวงเป็นกิโลออกไปพ้นเลยคนพองออกไปพ้นเลยคนพองขืนทำจองหอง
ออกไปพ้นเลยขนพอง
จะร้องไห้โฮ
ร้องไห้โฮเหรือมึง
อีผีหลากไส้
ทำไม
มึงกล้าตบหน้ากู
กูนี่แหละ
กูจะกุดหัวมึงทิ้งเสีย
มึงจะทำอะไร
องค์หญิงระวังตัวด้วยไหมคะ องค์หญิง
จะหนี